ในคลิปนี้เราจะมาทำการ วัดว่า DPI เริ่มต้น 360 DPI กับ DPI สูงสุด 1440 DPI มาดูกันว่าคลิปนี้ อันไหนจะสามารถลากหัวได้ง่ายกว่ากันนะครับสำหรับ DPI เริ่มต้น vs กับ DPI สูงสุดนะครับ ไปชมคลิปกันเลยกับชมคลิปนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ เพียงใช้แค่ 1 วิเท่านั้นครับ ทุกคนก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งส่วนร่วมในการพัฒนาของช่อง NEWWY นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเด้อไปชมคลิปกันเลย
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้กับช่อง NEWWY นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาทำนะครับคอนเทนต์นะครับ ก็คือ ห้องทดลอง FF EP ที่ 2 นะครับ ก็ ผมตั้งใจทำมากๆนะครับ ทุก EP นะ ทุกคลิปนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม NEWWY ไว้ด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง ห้องทดลองเนี่ย ก็คือพูดถึงการทดลอง 360 DPI vs กับ 1440 DPI นะครับ ก็คือเริ่มต้นกับสูงสุดเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่เท่านี้ สวัสดีครับ ฮะ ยังไม่จบเลย รีบไปไหนครับนี่ ก็เราไปดูการทดลองกันเลย ไปเข้าโซนกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมก็เข้ามาในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบอกว่า เป็นการอัปเดตแผนใหม่ที่ผมก็ชอบนะ เพราะว่าเสาตรงเนี้ย ปกติจะมีเสาตรงนี้นะครับ โซนจะมีประมาณ2เสานะ เขาออกไปแล้วนะครับ ก็ ทำให้โล่งดูสะอาดตาขึ้นเยอะนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา บอกนะครับว่าอันไหนมันง่ายสุดนะครับ ลากหัวง่ายที่สุดไม่ใช่แม่นที่สุดเนาะ ง่ายที่สุดนะครับ แม่นอยู่นี่ แม่นอยู่ที่การฝึกฝนของเรานะครับ ก็ ปกติผมเป็นคนใช้ 360 DPI อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ในการแข่งเนี่ยเขาไม่ให้ปรับ DPI เนาะ ถ้าใครจะเคยฟังนะครับ ถ้าใครเคยฟังนะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าใครเคยฟังนะครับ จะเข้าใจนะครับว่ากฎของการแข่งเนี่ยก็คือ ไม่มีให้ปรับ DPI นะครับ ก็เลยต้อง ใช้แบบนี้ ก็ผมได้ปรับ 360 มาแล้วนะครับ ผมปรับตลอดนะ 360 นะ เผื่อใครที่ งงนะครับว่าพี่ปรับเท่าไหร่นะครับ ถามกันมาเยอะแยะนะครับ ก็ปรับ 360 เนาะ ไม่เคยปรับ 1440 เลยนะ เพราะว่า 1440 เนี่ยมันไวไป ตัวหนังสือมันเล็ก มันเล่นยากนะครับ ผมไม่ชอบนะ บอกเลย เคยปรับอยู่ครั้งนึงแล้วก็เลิกเลยนะครับ ปรับ ปกติดีที่สุดนะครับ ก็นะครับ เราจะ เริ่มยิงกันเลยดีกว่าครับ เขาบอกว่ามันอาจจะยิงยากนิดนึงนะครับอาจจะ โดนหัวน้อยนิดนึงนะเพราะว่า ด้วยความที่มัน หน้าจอมันค่อนข้างช้านะครับมันก็จะยิงยากนะเป็นปกติธรรมดานะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ยิงหัวไม่ค่อยแม่นอะไรนะครับแต่ ก็นั่นแหละครับยิงไม่ค่อยแม่นอะไรนะครับก็ขออภัยจริงๆนะพอดีแบบยิงไม่ค่อยแม่นนะ ก็ถามว่าลากยากไหมก็ยากนะ เพราะว่าหน้าจอมันช้านะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะว่าหน้าจอมันช้าเนี่ยถ้าไปเล่นแบบ สายไฮไลท์เนี่ยผมแนะนำให้ปรับ DPI ดีกว่านะเพราะว่าทำให้ยิงง่ายขึ้นนะ ไม่ต้องปวดนิ้วลากอะไรเงี้ยนะครับลากนิดเดียวมันก็โดนหัวแล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องขอบอกว่ามันลากยากนะครับลากยากจริงนะครับก็ ถือว่ายากนะ ผมก็จะใช้สูตรยิงหัวของผมอะไรครับก็ แล้วแต่สูตรหลายคนนะว่าทุกคนจะใช้สูตรอะไรนะครับผมก็จะใช้เป็น ตัว J บ้างแล้วก็ลากจากเท้าบ้างนะแล้วแต่ แบบสถานการณ์นะสถานการณ์รีบเร็วเนี่ยก็จะวางใต้เท้านะครับ ก็ถามว่ามันลากยากมากไหมมันก็ ไม่ยากนะครับอยู่ที่ความแรงในการลากของนิ้วเรานะครับการทัชหน้าจอเนี่ย เราสามารถทัชได้ค่อนข้าง เร็วแค่ไหนนะครับก็ทัชเร็วๆระยะไกลแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถามว่าลากยากไหมก็ยากนะครับเขาพูดว่ายากเนาะ อยู่ที่การวางเป้าด้วยนะครับ เราดู 1410 กันตอนนี้ผมก็ได้ปรับ DPI เป็น 1440 แล้วนะก็ เข้ามาแบบแรกทุกคนจะรู้ว่าหน้าจอมันหันเร็วมากนะครับอันนี้คือหันนิ้วแบบ ช้าจัดเลยครับเพื่อไม่ให้ทุกคนมึนหัวเนาะ เนี่ยอันนี้คือหันปกติของผมนะครับก็ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับอันนี้คือหันปกติของผมนะผมก็จะหันประมาณนี้นะครับแต่อันนี้ปรับ DPI มัน เร็วมากอะนะครับ ไม่ถนัดจริงๆนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะมึนหัวหรือเปล่านะครับ แต่ผมอะแน่นอนครับมึนหัวอยู่แล้วนะครับก็ ต้องขอบอกว่าต้อง restart เกมนะครับเพื่อมันจะได้ปรับ DPI ให้เนาะถ้ามัน restart เกมเนี่ยมันจะไม่มีผลนะครับก็ต้องขอบอกว่าถ้าผมยิงไม่โดนเนี่ยผมก็ ขออภัยจริงๆนะเพราะว่าผมไม่ใช่สาย ไฮไลท์นะครับ ผมกะระยะมันก็ถูกนะเพราะว่า ผมเป็นคนที่ใช้360มาตลอดนะ ก็ไม่ค่อยโดนหัวเท่าไหร่นะครับ ก็เลยหัวซะส่วนมากนะ เพราะว่าผมลากแรงนะครับ ทำสไตล์ต่างชาตินะ โอเคนะครับ ก็ผมขอสรุปเลยละกันนะ สรุปของผมนะครับ ในวันนี้ก็คือ DPI 1440 เป็นผู้ชนะนะครับ ในการลากหัวง่ายนะครับ เหตุผลหลักก็คือเหตุผลนะครับ ก็คือหน้าจอมันเร็วนะครับสะบัดนิดเดียวก็เข้าหัวนะครับ แต่อาจจะเลยหัวบ้างนะครับ ถ้าสะบัดแรงเกินไปนะครับ แต่ถ้าคนฝึกฝนใช้ 1,040 1440 ตลอดนะครับ ก็ ผมการันตีว่าทุกคนลากหัวแม่นแน่นอนครับ เพราะว่า ลากง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะ ไม่ปวดนิ้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่กับ คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย แล้วทุกคนนะครับ จุ๊บๆ กดติดตามด้วยนะ อย่าลืม บ๊ายบาย